สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของดาวราหูที่กำลังจะย้ายในปี 2568 นี้นะคะ การย้ายของดาวราหูจะมีผลต่อราศีต่างๆอย่างไรบ้าง ใครจะรวย ใครจะร่วง เราจะมาเปิด 6 ราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยในจักรวาลที่กว้างใหญ่นี้ ดาวทุกดวงล้วนแล้วแต่มีพลัง และหนึ่งในดวงดาวที่ทรงอิทธิพลที่สุดก็คือดาวราหู ดาวราหูไม่ใช่ดาวแห่งความมืดอย่างที่ใครเข้าใจนะคะ แต่คือดาวที่เปิดประตูให้กับพลังงานที่ซ่อนเร้น โอกาสที่มากับความเสี่ยง และโชคลาภที่มากับเงาค่ะ การย้ายตำแหน่งของราหูในปีนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแค่บนฟ้าเท่านั้นนะคะ แต่ก็จะสั่นสะเทือนชีวิตของหลายคนด้วยค่ะ ชีวิตบางคนจะพุ่งแรงเป็นจรวดเลยนะคะ แต่ชีวิตบางคนจะต้องเดินอย่างระมัดระวัง เพราะเส้นทางเดินเริ่มจะแคบลงแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 6 ราศีที่มีความสำคัญ โดยมีราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนชะตาชีวิตจากพลังของราหู ทั้ง 3 ราศีดวงพุ่งแรง และ 1 ราศีดวงพลิกผัน และยังอีก 2 ราศีที่จะต้องเดินบนทางลึกลับ มีทั้งโชคและบททดสอบคุณนะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีที่มีดวงพุ่งแรงค่ะ ราศีที่ 1 ได้แก่ ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน การเปลี่ยนผ่านของราหูในครั้งนี้ จะทำให้มีการพัดพาโชคลาภเข้ามาในเรือนทรัพย์ของชาวราศีพฤษภนะคะ หากคุณเป็นคนที่ขยันอดทน รอจังหวะมานานแล้ว นี่จะเป็นเวลาที่จักรวาลกำลังตอบแทนคุณค่ะ รายได้ใหม่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิดเลยนะคะ ยิ่งคุณเป็นธุรกิจออนไลน์ หรือเป็นหุ้นส่วนต่างประเทศ หรือแม้แต่เป็นเงินตกเบิก ค่าคอมมิชชั่นที่คุณถูกเลื่อนมานานแล้ว ยิ่งหากคุณทำเบื้องหลังยิ่งเงียบ คุณจะยิ่งรวยเลยนะคะ และคุณอาจจะต้องแปลกใจ หากคนเก่ากลับมาเสนอข้อตกลงดีๆกับคุณ หรือคุณอาจจะมีข่าวดีจากคนในครอบครัวเก่า บ้านเก่า ที่ดินเก่า มรดกเก่า ซึ่งอาจจะกลายเป็นทรัพย์ก้อนโตของคุณได้เลยค่ะ ราศีที่ 2 ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันจากที่เคยเป็นคนหลังห้องนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะถูกผลักขึ้นหน้าเวทีแล้วล่ะค่ะ ราหูจะนำพาโอกาสที่ดูเหมือนความวุ่นวายนะคะ แต่เบื้องหลังจะซ่อนอยู่ด้วยทองคำเลยค่ะ คุณจะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพที่แท้จริง จะมีผู้ใหญ่คอยจับตาคุณ และอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาหาคุณแบบที่คุณจะไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นก็คือ งานเบื้องหลัง งานการวางระบบ การวิเคราะห์ คนราศีกันจะมีโชคจากความรู้และไอเดีย การพูด การเขียน การคิดแบบลึก จะกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างเงินให้คุณนะคะ หากคุณเคยเขียนนิยาย เคยทำ YouTube เคยทำเพจ หรือเคยเล่นหุ้น หรือแม้แต่คุณเคยค้าขายออนไลน์แบบเงียบๆ นี่จะเป็นช่วงเวลาที่เงินจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบไม่หยุดเลยนะคะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนู โดยดาวราหูมักจะเป็นมรสุมของคนอื่นนะคะ แต่สำหรับคุณจะกลับเป็นลมส่งเรือให้แล่นค่ะ คุณกำลังจะได้รับของขวัญจากโชคชะตาแล้วนะคะ อาจจะเป็นงานใหญ่จากต่างแดน คนต่างชาติ หรือคุณจะได้เดินทางไกลแบบไม่คาดคิดค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานออนไลน์ ข้อมูลลับ ความรู้เฉพาะทาง จะยิ่งส่งผลดีแบบก้าวกระโดด นอกจากนี้ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากการตัดสินใจเสี่ยงอย่างฉลาด หรือการเล่นหุ้นแบบวางแผน ก็อาจจะได้กำไรสูงนะคะ จำไว้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในจังหวะที่ฟ้าส่งแรงผลักให้คุณค่ะ ขอแค่คุณไม่ลังเล โอกาสทองจะกลายเป็นของคุณทันทีนะคะ มาถึงราศีที่ต้องระวัง ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ การเดินทางของราหูเข้ามุมตรงข้ามกับเรือนสุขภาพและบริวารของคุณนะคะ สำหรับคุณแล้วมันคือการทดสอบครั้งใหญ่ค่ะ คุณอาจจะต้องรับมือกับความผิดหวังซ้ำซ้อนจากคนที่คุณไว้ใจนะคะ ให้คุณระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญา เอกสาร หุ้นส่วน หรือคำพูดจากคนใกล้ตัว สิ่งที่ดูน่าเชื่อถืออาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะคะ ด้านของสุขภาพ ดาวราหูอาจจะดึงพลังงานต่ำเข้ามาหาคุณ ส่งผลให้คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย ปวดหัวนอนไม่หลับ หรือพบเจอกับปัญหาเก่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณอย่าชะล่าใจกับร่างกายนะคะ และอย่าลืมดูแลใจของคุณด้วยค่ะ แนะนำให้คุณหมั่นถือศีล ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือบริจาคให้กับผู้ยากไร้ เพื่อให้พลังเงาของราหูเปลี่ยนจากเคราะห์ มาเป็นแสงนำทางคุณค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่ดีค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีกุมเป็นราศีที่ได้รับโอกาสนะคะ แต่โอกาสนั้นจะมาพร้อมกับความเสี่ยง เหมือนคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มีทั้งเพชรและกับระเบิดนะคะ ราหูจะผลักดันให้คุณเจอโชคจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิด แต่ในขณะเดียวกันก็จะทำให้คุณหลงทางได้ง่ายเช่นกัน คุณอาจจะได้รับเงินก้อนจากสิ่งที่ลงทุนไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณจะต้องระวังการตัดสินใจที่รีบเกินไปนะคะ อย่าได้เชื่อถือใครง่ายเกินไป และอย่าเซ็นสัญญาเร็วเกินไปค่ะ ราหูจะมอบพรให้กับคนที่นิ่งและมั่นคง มีสติอยู่เสมอนะคะ แต่ก็จะพรากโอกาสจากคนที่ใจร้อนและหลงตัวเองค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ราศีกรกฎคือราศีที่อยู่ตรงกลางระหว่างแสงกับเงา คุณจะมีทั้งข่าวดีและแรงสะเทือน การงานคุณจะมีเกณฑ์เติบโต โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหา หรือศิลปะ หรืองานตกแต่ง มีโอกาสที่คุณจะได้บ้านใหม่นะคะ หรือขยายร้าน หรือขยับตำแหน่ง แต่คุณก็ต้องระวังความคิดฟุ้งซ่านและความลังเล ราหูอาจจะทำให้ใจของคุณแกว่ง ความเชื่อมั่นลดลง ให้คุณตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ แล้วเดินหน้าอย่างมั่นคง อย่าให้เงาความกลัวมาปิดบังคุณค่ะ ราหูไม่ใช่ดาวร้ายสำหรับทุกคนนะคะ แต่คือพลังที่ซ่อนอยู่ใต้เงา ใครควบคุมมันได้ คุณจะได้รับพลังที่ไม่มีขีดจำกัดเลยล่ะค่ะ หากคุณอยู่ในราศีดี ก็ให้คุณใช้โอกาสนี้ให้คุ้มนะคะ แต่หากคุณอยู่ในราศีที่เสี่ยง ขอให้คุณไม่ประมาทโอกาสก็ยังคงอยู่ตรงหน้า และให้คุณสวดบทอิติปิโสภควา ราหูจะโต 12 จบก่อนนอน หรือไหว้พระราหูในคืนวันพุธกลางคืน ด้วยของดำ8อย่าง เพื่อให้พลังของราหูกลายเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่พันธนาการนะคะ แม้ว่าฟ้าจะหมุนดาว แต่ทางเดินเราก็เป็นคนเลือกเอง และคุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะเลือกให้ชีวิตของตัวเองเปลี่ยนไปตลอดกาล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆขึ้นมาค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ